มาครับมาครับโอ้ย มาเลยมาเลย โอ้โหหวาน เดี๋ยวฮ้อนๆ เฮ้ยไม่มีน้ำแข็งกินน้ำแข็งปะล่ะน้ำเพิ่งแช่น้ำมาเย็นซื้อน้ำแข็งมากินป่ะ เนี่ยเนี่ยตังค์เนี่ย น้ำอะไร เฮ้ย มาเด้อมาเด้อ ว้าย โอ้เนื้อย่างก็เลยแจ่วขมๆ อือหือ เหนียวร้อน อือหือ ครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง เนื้อติดมันย่างนะ อือหือ ตามผัก ส้มตำเผ็ดๆเพราะว่ากินแล้วโควิดกระเจิง อือหือ เผ็ดได้ใจ นี่ผัดเผ็ดของป่าของพ่อ อร่อย โอ้โห เนื้อย่างเข้าทางเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อติดมันเนี่ยกว่ามันร่วง จิ้มเข้าไปเลยผม ข้าวเหนียวหมกติ๊บแน่ครับวันนี้ อือหือ มามา
ลงมา ลงมา ไหน
เนื้อย่างเลยส้มตำ
ไหนเดี๋ยว
มามากินกิน มามามาเอาไม่กินเลยเก็บไปด้วย เยอะแยะทำเพื่อ
เอ๋ มาเปล่า มาดิมาดิ มาดิ
เดี๋ยวเร็วเนื้อย่างร้อนๆ ไปรับเลย ฮะ มีส้มตำด้วยนะเก๋ปลาร้าเร็ว ตำปลาร้าเก๋เนี่ยแนวชอบพี่เก๋ตำตำกุ้งสด
ปลาร้ากุ้งสดนุ้ย
ไม่สด ไม่ได้ยินปลาร้า
เนี่ย
อือ
เอากัน
อืมปลาร้า อร่อยว่ะเก๋ ไม่มาเสียใจแย่เลยเว้ย อืม อืมปลาร้าแจ๋วเลย
เอาไง
กินคนเดียวไม่หมดนะเก๋มาเลยส้มตำ
เฮ้ยอยู่ไหมมึงอ่ะ
เนี่ยว่าใส่แก้วให้
ฮะอยู่ไง
ลองข้าวอ่ะเราย่างข้าวเหนียว เอาอุ่นนี่มากินนะ
เออ กินเถอะ
ไปมา
อ่าคน ทำงาน
อ๋อ
มีน้ำ
ทำงาน
มีน้ำเหรอ
เอาทำได้หรือเปล่า
เออมี
มีน้ำมาเลย
ยังยังมา
มาแล้วมาแล้ว
งานอะไรเหรอ
โอ้โห
มาวิทย์เลย
โกหกมึงกันแหละ
อืม
เอาหนึ่งไปซื้อไอ้เหี้ยคนนั้นมาเนี่ย
เนาะ ซื้อมาอยากเกลียดต่ำซื้อมือง่ายกว่า
ทำอะไร ห่อเทปูน
อ๋อ
รู้ว่ามาวิทย์น้ำ
อืม
ห่อเทนี่ไงทำเป็นไอ
อืม
ประตูน้ำนะ ทำช่องกว้างนะ
อืม กินยอดอ่อนอ่ะอร่อย
โอ้โหแล้วหมวดกำลังเด็ดๆเลย
มึงเล่นแกแดงนั้นเนี่ย วางก็ไม่ลงตอนนั้น เฮ้ย กินอะไรมึงอ่ะนั่นกินนมอะไรวะเรียกว่า นมกับขนมปังเปล่า เนี่ยขนมปังเนี่ยนมอยู่ในนมเอาป่ะล่ะ กินแกแกกินไปแล้วสองสองอันแล้ว มึงกินเปล่า ยกไว้นึกพูดทำคำ เตะไหมมันยังไงไป
อืมกินส้มตำเนี่ยมึงอ่ะได้ไม่มีโควิด
คนตำแล้วโควิดเนี่ยตำกุ้งสด
เร็วตำปลาร้าเร็ว
ทำไมกินแล้วแก่อ่ะ
ปลาร้ากุ้งสด
ไอ้เก๋กิน
กินมันกินไง
กิน พวกไอ้เก๋ไม่กินมึงไม่กิน
มึงไม่กิน หืม
ไอ้เก๋กินไปแล้ว
มึงไม่กิน
ก็เด็กเด็กน่ารักอ่ะ ดูเดิม ใครมาวะ
อ่ากินมั่งมากินมั่งวะ นอนก็ไม่เห็นเมื่อวานก็กิน
อือหือ
เอาไม่รู้
ไอ้แกะดูเลยวิวกู ไม่กิน
นี่มึงไปเอานมเดินไปเอานมหน่อย
ปล่อยเถอะมันยังไม่กินแล้วอืม
กินไหม
มันถือนั่นไปแล้ว
อืม
กินข้าวไหม
เนี่ยเนี่ย
ไม่กินข้าวแล้วปล่อยมันมาต้มตำก่อน
มึงกินขนมปัง
มึงก็นี่
ข้าวช้อนนะครัว
นี่
เออเออเอาเอาเอานมในในนั่นด้วยในในตู้นั่นมามาละลายมันหน่อย
มึงก็น่ากินปลาร้า ตู้กับข้าวมั้ง
ตัวข้าว
เฮ้ยเดี๋ยวหก
มึงกินอารมณ์อีกแก
ยา
ไอ้ยิบหายมึงนี่จะยุ่งเลยว่ามึงไปมั้ง
ยาห้ามไปเล่น
โอ้ย อืมตักพักเลยกิน แทบแต่เช้าอ่ะ นี่อร่อยว่ะน่าจะกินเมื่อคืนของแกะมันผัดไว้ เออ
เออ เจอบ้านลำลงกระป๋องอ่ะ
มันไม่กินแล้ว
เนี่ยหวานยังกินมันกูยังให้มันกินเลยหวานเนี่ย มันก็ทาทามันกินไป
ว้าย ว้ายกินแป๊บเดียวเงินแตก
อ่ะเด็กน้อย
เก๋ปลาร้าใช้ได้เลยปลาร้าของสดยังเผ็ดจัง
พี่ไม้ตำเองนะ
อืมซื้อเลย รอดอยู่
มานี่เร็ว มันไม่มันไม่ได้รักน้องอ่ะเว้ย
ร้าน ร้านขายร้านร้านนั้นวะ
มามาใช่สับสับเอา
เจ๊แมว
เยี่ยมเอา โอ้ย
นี่
อืมมันมาร้อนวะ
ไม่เอา
เอาแล้วพอแล้วเผ็ดเผ็ด
จับเบอร์
อืม
แค่หัวสิ
อืม ไอ้ทุกคนมันกดจังอยู่นี่มาแล้วไฟมีแล้วมา
มาได้มา
นี่อร่อย
มังคุดจิ้งจก
อืม
นี่
อืมขอตัวก่อนไว้ก่อนอิ่ม